โซดาไฟ โซดาไฟหรือชื่อในภาษาอังกฤษโซเดียมไฮดรอกไซด์ เป็นสารเคมีสีขาว มีฤทธิ์เป็นด่างแก่ และมีฤทธิ์กัดกร่อนสูง ใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมหลากหลาย เช่นการผลิตสบู่ ผลิตกระดาษ ผลิตสิ่งทอ และการบำบัดน้ำเสีย นอกจากนี้ยังนิยมใช้ในครัวเรือนเพื่อทำความสะอาดท่อตัน แต่ควรใช้อย่างระมัดระวัง เนื่องจากอันตรายต่อสุขภาพ และเป็นสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง ลักษณะและคุณสมบัติ ลักษณะภายนอก เป็นของแข็งสีขาวอาจอยู่ในรูปเกล็ดหรือเม็ด คุณสมบัติทางเคมี มีฤทธิ์เป็นด่างสูงมาก การละลาย ดูดซับความชื้นได้ดีมาก และละลายในน้ำได้ง่าย การเกิดความร้อน เมื่อละลายน้ำจะเกิดความร้อนขึ้น การนำโซดาไฟไปใช้งาน การใช้โซดาไฟในอุตสาหกรรม เช่นการผลิตสบู่ผลิตภัณฑ์ขจัดคราบ การผลิตกระดาษ การฟอกย้อมผ้า การบำบัดน้ำเสีย การใช้โซดาไฟทำความสะอาด ใช้ทำความสะอาดท่อระบายน้ำที่อุดตัน หรือขจัดคราบสกปรกที่ติดแน่น ข้อควรปฏิบัติระหว่างการใช้โซดาไฟ สวมอุปกรณ์ป้องกัน เช่นถุงมือและแว่นตาเมื่อใช้งาน ไม่ควรสัมผัสโดนผิวหนังหรือดวงตา หรือสูดดมควันโดยตรง เก็บในที่แห้งและพ้นมือเด็ก ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโซดาไฟที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทเคมส์ ดอท คอม